สวัสดีครับ ผมทรงพลกองมานะครับผม บ้านอยู่อำเภอแม่จันตำบลปะซาง จังหวัด Chiangrai ครับผม ลักษณะงานของผมหลักๆแล้วนะครับ เป็นหัวหน้าคิวจัด รถ วิ่งของนะครับ จาก Chiangrai ไปกรุงเทพครับผม รถในทีมผมทั้งหมดมีอยู่25กันครับผม ส่วนมากแล้วจะเป็นรถใช้รถ Isuzu ทั้งหมดครับ ผมมีรถ Isuzu ทั้งหมด4คันครับผม หลักๆที่เอาใช้วิ่งของอยู่3คันครับ แล้วก็เอาไว้วิ่งดูงาน1คันครับ คือ Isuzu Mu X กันนี่ครับ ดูงานส่วนมากแล้วไปดูแม่สายแล้วก็ภูชีฟ้าครับ งานหลักของผมคือขึ้นดอยแล้วก็ไปดูอะโวคาโดตามแถวชายแดนครับ ที่ผมตัดสินใจซื้อ Isuzu D-Max คือว่าอันดับหนึ่งเลยคือประหยัดน้ำมัน 2 ช่วงล่างดีครับผม เครื่องทนทานครับ การใช้งานเวลาเขาวิ่งของไกลๆครับ เครื่องสามารถ ทนทานหลักๆแล้วรถ Isuzu ของผมแล้วนะครับ ผมเขาจะใจวิ่งงานอดทน นะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมัน เพราะว่าการวิ่งงานนะต้องใจความอึดแล้วก็ช่วงล่างดี แนะนำลูกน้องทุกคันนะให้ใจ Isuzu ครับ เพราะว่าประหยัดน้ำมันเขาจะได้เหลือนักๆหน่อยครับกำไรที่เขาวิ่งต่อละเที่ยวครับ ส่วนของประหยัดน้ำมันของรถ Isuzu แล้วอะเราไปเทียบกับแบรนด์อื่นนะครับผม รถ Isuzu อาจจะประหยัดน้ำมันกว่าแบรนด์อื่นประมาณ 700-800 บาทต่อเที่ยวครับ ไป 800 โลนะครับ เทียบกันกับแบรนด์อื่นแล้ว Isuzu เขาจะประหยัดน้ำมันกว่าประมาณ 700-800 บาทครับ save ค่าใช้จ่ายของเขาได้ ส่วนหนึ่งครับผม ตอนนี้ผมแนะนำลูกค้ามา ซื้อรถ Isuzu นกเงือกของเขาต่อปีนี่ประมาณปีละ20กว่ากันครับผมที่แนะนำลูกค้าเข้าไปซื้อกับ Isuzu นกเงือกของเขาคือว่าเซลล์อธิบายดี แนะนำหลังการขายดีตัวแค่ลูกค้าดีครับผม ในโอกาสที่ Isuzu ฉลองยอดผลิตครบ 6 ล้านกัน ก็ขอให้ Isuzu รักษาคุณภาพแบบนี้ตลอดไปครับ